สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการสอนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ หัวข้อก็น่าสนใจมาก การออกแบบโปรแกรมแล้วก็ผังงาน เราได้เอกสารวิเคราะห์การสอนจริงของคุณครูณลินนิพาองค์อาจ จากโรงเรียนบ้านโป่งวัวมา ก็จะมาดูกันจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ ว่าการสอนครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ เอกสารที่เรามีเนี่ยเอ่อค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เขาประเมินเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนจริงๆเนี่ยมันสอดคล้องกับแผนที่คุณครูวางไว้แค่ไหน ทั้งในแง่ความรู้คือ K ทักษะ P แล้วก็เจตคติ A แล้วก็ยังมีการเทียบกับเอ่อการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ พี บี แอล ด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเอ่อเหมือนสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากการวิเคราะห์นี้นะคะว่าอะไรคือจุดเด่น อะไรคือข้อเสนอแนะที่น่าสนใจ แล้วเราได้บทเรียนอะไรเกี่ยวกับการสอนแนวคิดเชิงคำนวณ ซึ่งสำคัญมากผ่านเครื่องมืออย่างผังงานบ้างค่ะ
ครับ แอบรู้คะแนนรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าสูงเลยนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดเอ่อก็มีข้อเสนอแนะหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการจะผลักดันให้นักเรียนมีทักษะที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก อันนี้น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มส่วนแรกกันก่อนเลย เรื่องความสอดคล้องกับแผนตาม เค พี เอ เริ่มที่ตัว K ก่อน ความรู้ knowledge ในแผนเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่า อยากให้นักเรียนเข้าใจคอนเซปต์ผังงาน รู้จักสัญลักษณ์พื้นฐาน แล้วก็อธิบายขั้นตอนแก้ปัญหาง่าย ๆ ได้
ค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ ส่วนนี้เนี่ยการสอนจริงถือว่าทำได้ตามเป้าเอ่อค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การอธิบายความหมาย ว่าผังงานคืออะไร เป็นแผนภาพใช้สัญลักษณ์สากลแสดงลำดับขั้นตอนทำให้เห็นภาพรวมชัดเจน แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย อย่าง Kahoot ใช่ไหมคะ ที่เป็นเกมตอบคำถาม ก็เอามาทดสอบความเข้าใจเบื้องต้นเรื่องสัญลักษณ์สำคัญสำคัญห้าแบบ วงรีเริ่มจบ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รับแสดงผล สี่เหลี่ยมผืนผ้าประมวลผล แล้วก็ข้าวหลามตัด อันนี้สำคัญเลยการตัดสินใจ แล้วก็ลูกศรบอกทิศทาง
อืม ใช้ Kahoot มาช่วยนี่ดีเลยนะครับ
ใช้งานสัญลักษณ์ทั้ง ห้า อย่างละเอียดอีกทีด้วย พร้อมกับยกตัวอย่างผังงานที่เด็กๆ น่าจะคุ้นเคยอย่างส้มตำหรือไอศครีม อันนี้ช่วยให้เห็นภาพการนำไปใช้จริง แล้วก็ยังเปรียบเทียบให้เห็นความต่างด้วยนะคะ ระหว่างผังงานแบบเรียงลำดับธรรมดากับแบบที่มีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ การผสมผสานทั้งเกม การอธิบายตัวอย่างที่ใกล้ตัวแบบนี้ ดูเหมือนจะได้ผลดีมากเลยนะครับทำให้คะแนนด้านความรู้หรือ K เนี่ยออกมาสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ก็สะท้อนว่านักเรียนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐาน สัญลักษณ์ต่างๆ ได้ตามเป้าหมาย ทีนี้พอมีความรู้พื้นฐานแล้ว ส่วนสำคัญต่อมาคือการนำไปใช้ หรือด้าน P ทักษะกระบวนการ process เป้าหมายคืออยากให้นักเรียนวิเคราะห์ปัญหาได้ แยกขั้นตอนได้ เลือกสัญลักษณ์ถูก เขียนผังงานง่าย ๆ ได้ แล้วก็ เอ่อตรวจสอบแก้ไขผังงานได้ด้วย ตรงนี้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ด้านทักษะกระบวนการหรือ พี ที ซี นะคะ ก็มีการส่งเสริมผ่านกิจกรรมหลายส่วนอยู่ค่ะ ใน Kahoot เองก็มีคำถามที่เอ่อไม่ใช่แค่ถามความจำแต่ให้นักเรียนต้องคิดวิเคราะห์ลำดับขั้นตอน อย่างสถานการณ์ทำส้มตำทำไอศครีม หรือกิจวัตรประจำวันตื่นนอนไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ ส่วนกิจกรรมหลักในห้องก็คือใบงานที่ ศูนย์สี่ เงื่อนไขอะไรดี ซึ่งใบงานนี้เนี่ยจากการวิเคราะห์นะคะ เขามองว่าเน้นให้นักเรียนได้ฝึกวิเคราะห์ปัญหาตามสถานการณ์ที่กำหนด โดยเฉพาะสถานการณ์ หนึ่ง กับ สอง ที่มีโครงผังงานมาให้ แล้วนักเรียนต้องเติมข้อความให้ถูกตามเงื่อนไข อันนี้ก็เป็นการฝึกเอาความรู้เรื่องสัญลักษณ์เงื่อนไขมาใช้ ค่ะ แล้วในสถานการณ์ที่ สาม ของใบงานก็เปิดโอกาสมากขึ้น ให้นักเรียนได้วาดเงื่อนไขด้วย คือต้องวาดสัญลักษณ์ข้าวหลามตัด แล้วก็เติมเงื่อนไขเอง อันนี้ก็ถือว่าขยับเข้าใกล้การสร้างผังงานมากขึ้น นอกจากนั้นตอนที่คุณครูสอนก็มีการใช้คำถามกระตุ้นนะคะ อย่างตอนดูผังงานส้มตำก็ถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนวัตถุดิบ ไม่ใส่ปลาร้าหรืออยากเผ็ดขึ้น ต้องไปแก้ตรงไหนในผังงาน การถามแบบนี้ก็หนึ่งฝึกให้นักเรียนคิดเรื่องการตรวจสอบ การปรับปรุงผังงานไปในตัวค่ะ
ฟังดูก็มีการฝึกทักษะหลายด้านนะครับ แต่คะแนนส่วนเนี้ยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะครับ แต่ต่ำกว่าด้าน K นิดหน่อย จากการวิเคราะห์มีข้อสังเกตอะไรที่ทำให้คะแนนตรงเนี้ยยังไม่เต็มร้อย หรือว่ามีจุดไหนที่น่าจะพัฒนาต่อได้อีกครับ
ค่ะ ข้อสังเกตสำคัญเลยนะคะ จากการวิเคราะห์ก็คือ แม้ว่าจะมีกิจกรรมหลากหลาย แต่การฝึกส่วนใหญ่เนี่ยยังเน้นไปที่การเติมเต็มหรือวิเคราะห์ผังงานที่มีโครงมาให้อยู่แล้ว คือโอกาสที่นักเรียนจะได้ลงมือออกแบบสร้างผังงานใหม่ทั้งหมดด้วยตัวเองจริง ๆอะตั้งแต่วิเคราะห์โจทย์กำหนดขั้นตอน เลือกสัญลักษณ์ วาดผังงานให้เสร็จจากโจทย์ง่าย ๆนะคะ ดูเหมือนจะยังมีไม่มากเท่าที่ควรในคาบนี้ อีกประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือ กระบวนการให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนตรวจสอบ แล้วก็ให้feedback เกี่ยวกับผังงานของเพื่อนๆในกลุ่ม อันนี้จากวิดีโอที่ดูนะคะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่ามีกลไกหรือเวลาให้ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งการได้ลองผิดลองถูกจากการสร้างเอง แล้วก็เรียนรู้จากงานเพื่อนเนี่ยเออมันสำคัญมากเลยนะคะสำหรับการพัฒนาทักษะกระบวนการ
อ๋อ เข้าใจประเด็นเลยครับ คือการเน้นประยุกต์ใช้ในกรอบที่มีให้ กับการเปิดให้สร้างสรรค์ ลองผิดลองถูกเอง อาจจะยังไม่สมดุลกันนัก งั้นไปดูด้านสุดท้ายของ เค พี เอ กันครับ คือ A เจตคติ attribute ซึ่งแผนเน้นเรื่องความตั้งใจเรียนแล้วก็ความรับผิดชอบ อันนี้ผลเป็นไงครับ
ด้านเจตคติหรือ A นะคะ อันนี้จากการวิเคราะห์เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนในทางบวกเลยค่ะ สังเกตได้จากบรรยากาศที่เด็กๆ กระตือรือร้นมาก โดยเฉพาะตอนเล่นเกม Kahoot ตอนต้นคาบ กับ Sep Quiz ตอนท้ายคาบ ที่แบบมีการแข่งขันคำตอบ เพื่อให้ได้คะแนนดีๆ อันนี้แสดงถึงความใส่ใจ ความสนุกในการเรียนรู้นะคะ นอกจากนี้นักเรียนส่วนใหญ่ก็ดูมีส่วนร่วมดี ตอบคำถามครูเป็นระยะระยะตลอดคาบ แล้วก็ตั้งใจทำใบงานดีค่ะ ส่วนเรื่องความรับผิดชอบ อันนี้คุณครูก็มีการพูดถึงแล้วก็ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะการให้โอกาสเด็กที่คะแนน SEP Quiz ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยสามารถกลับไปทบทวนแล้วมาสอบซ่อมใหม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ
ครับ การใช้เกมเป็นตัวนำนี่ดูได้ผลดีจริง ๆ นะครับ เรื่องการมีส่วนร่วมทำให้ด้านเจตคติได้คะแนนไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็สะท้อนว่านักเรียนไม่เพียงแค่เรียน แต่ยังรู้สึกดีมีความรับผิดชอบด้วย ทีนี้นอกจากประเมินตามแผน เค พี เอ แล้ว เอกสารวิเคราะห์ยังมีการมองเทียบกับการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ พี บี แอล ด้วย ตรงนี้น่าสนใจครับ ผลการวิเคราะห์ออกมาเป็นยังไง
ค่ะ ผลการวิเคราะห์สรุปว่าการสอนครั้งนี้เนี่ยมีความสอดคล้องกับหลักการของ พี บี แอล อยู่ในระดับที่เอ่อค่อนข้างต่ำค่ะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเป็นข้อเสียนะคะ แต่เป็นเพราะรูปแบบการสอนที่ออกมามันมีเป้าหมายมีวิธีการที่ต่างกัน เหตุผลหลักๆ ที่การวิเคราะห์ชี้ให้เห็นนะคะ ก็คืออย่างแรกเลย แผนการสอนของคุณครูระบุชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่า ใช้รูปแบบ Game Based Learning หรือ จี บี แอล ไม่ได้ตั้งใจจะออกแบบตามแนว พี บี แอล
อ๋อครับ คือตั้งต้นมาคนละแนวทาง
ใช่ค่ะ ประการที่ สอง คือลักษณะของปัญหาที่ใช้ในกิจกรรม ทั้งใน Kahoot หรือในใบงาน ส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่มีโครงสร้างชัดเจนหรือ well structured problems คือมีข้อมูลให้ครบ มีแนวทางหรือคำตอบที่ค่อนข้างตายตัว แล้วกระบวนการแก้ปัญหาก็มีคุณครูคอยนำเป็นหลัก ซึ่งมันต่างจาก พี บี แอล ที่มักจะเริ่มด้วยปัญหาที่ซับซ้อนกว่า คลุมเครือกว่า เป็นปัญหาปลายเปิดหรือ ill structured problems ที่กระตุ้นให้นักเรียนต้องไปกำหนดกรอบปัญหาเอง แล้วก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเพื่อมาแก้ปัญหาค่ะ
ครับครับ เข้าใจความต่างเลย
ค่ะ ประการที่ สาม คือแหล่งความรู้หลักในคาบนี้เนี่ยมาจากการบรรยายการอธิบายของคุณครูเป็นส่วนใหญ่ นักเรียนเป็นผู้รับทำความเข้าใจ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรม แต่ใน พี บี แอล เนี่ยนักเรียนมักจะต้องเป็นฝ่ายไปสืบค้น ไปหาความรู้ที่จำเป็นด้วยตัวเองจากแหล่งต่างๆ ค่ะ
อือหือ บทบาทผู้เรียนต่างกันชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วก็ประการสุดท้ายที่การวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือ ผลลัพธ์หรือผลงานที่คาดหวังจากนักเรียนนะคะ ในการสอนครั้งนี้ จะเน้นไปที่การแสดงความเข้าใจ ผ่านการตอบคำถาม หรือการเติมข้อมูลในผังงานตามโจทย์ มากกว่าที่จะเป็นการสร้างสรรค์แนวทางแก้ปัญหาใหม่ ๆ ที่หลากหลาย หรือการนำเสนอปกป้องแนวคิดของกลุ่มตัวเอง ซึ่งเป็นลักษณะที่มักจะเจอใน พี บี แอล ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปคือเป็นการสอนคนละแนวทางกัน จี บี แอล ที่คุณครูใช้ ก็เน้นโครงสร้างการนำเสนอเนื้อหาชัดเจน ใช้เกมเป็นตัวช่วย ซึ่งก็มีข้อดีของมัน ส่วน พี บี แอล ก็จะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ขับเคลื่อนด้วยตัวเองผ่านปัญหาที่ซับซ้อนกว่า ถึงแม้จะไม่ได้เป็น พี บี แอล นะครับ แต่ถ้ามองในกรอบของ จี บี แอล ที่ตั้งใจไว้เดิมเนี่ย การวิเคราะห์ก็ให้คะแนนรวมสูงถึง แปดจุดแปด เต็ม สิบ เลยนะ ถือว่าน่าประทับใจมาก สะท้อนว่าการใช้เกม การอธิบายที่ชัดเจนเนี่ย บรรลุเป้าหมาย เค บี เอ ได้ดีทีเดียว ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญอีกส่วน คือข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อยอด การวิเคราะห์มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้จริงหลายอย่างเลยค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าถ้าอยากจะพัฒนาการสอนเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น อาจจะลองพิจารณาเอ่อเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกคือการเพิ่มมิติของการออกแบบและสร้างสรรค์ จากเดิมที่อาจจะเน้นเติมคำวิเคราะห์โครงสร้างเดิมๆ ก็อาจจะเพิ่มกิจกรรมที่ท้าทายขึ้นนิดหน่อย ให้นักเรียนได้ลองออกแบบผังงานแก้ปัญหาเองตั้งแต่ต้นจนจบ อาจจะเป็นโจทย์ในชีวิตประจำวัน หรือสถานการณ์จำลองง่าย ๆ ที่ซับซ้อนกว่าเดิมนิดนึง เพื่อให้ได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ แปลงความคิดเป็นผังงานอย่างเต็มที่จริง ๆ แล้วในกลุ่มนี้ยังรวมถึงข้อเสนอแนะเรื่องการเชื่อมโยงผังงานกับการเขียนโปรแกรมให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยค่ะ เช่นอาจจะลองโชว์ตัวอย่างผังงานง่าย ๆ คู่ไปกับโค้ดสั้น ๆ ที่ทำงานเหมือนกัน ให้นักเรียนเห็นว่า อ๋อ ที่เราออกแบบเนี่ยมันเอาไปเขียนโค้ดจริง ๆ ได้แบบนี้นะ
อือหือ อันนี้น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นเป้าหมายชัดเจนขึ้น
กันข้อเสนอแนะในกลุ่มนี้จะเน้นไปที่การสร้างวงจรการเรียนรู้ให้สมบูรณ์ขึ้น เช่น การเพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้ตรวจสอบแล้วก็ให้ feedback งานเพื่อน หลังจากทำใบงานหรือออกแบบผังงานเสร็จ อาจจะจัดเวลาสั้นๆ ให้แลกงานกัน แล้วลองวิเคราะห์ให้ความเห็นตามหลักการที่เรียนมา อันนี้จะช่วยฝึกทักษะการประเมินการสื่อสารได้ดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้ก็มีข้อเสนอแนะเรื่องการให้ feedback ที่ละเอียดและหลากหลายขึ้น จากฝั่งคุณครูเองด้วย คือนอกจากการเฉลยว่าถูกหรือผิด อาจจะชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ หรือเสนอแนวทางแก้ปัญหาที่เป็นไปได้หลาย ๆ แบบ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิดต่อยอด เห็นความยืดหยุ่นของการแก้ปัญหาค่ะ
ครับ การเรียนรู้จากเพื่อนจากครูแบบนี้สำคัญมาก
และสมาธิของทุกคนนะคะ อีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือ การทบทวนนโยบายเรื่องการสอบซ่อม คือการให้โอกาสสอบซ่อมเนี่ยดีนะคะ แต่การจำกัดคะแนนสูงสุดไว้แค่ครึ่งเดียวอาจจะบั่นทอนกำลังใจเด็กที่เขาพยายามไปเรียนรู้เพิ่มเติมมาแล้ว ข้อเสนอแนะคือ อาจจะพิจารณาแนวทางการประเมินที่เปิดโอกาสให้เด็กแสดงศักยภาพเต็มที่ หลังจากได้เรียนรู้แก้ไขข้อผิดพลาดแล้ว โดยอาจจะมีเงื่อนไขอื่นแทนการจำกัดเพดานคะแนนค่ะ
โอ้โห เป็นการจัดกลุ่มข้อเสนอแนะที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ทั้งเรื่องการเพิ่มความท้าทายในการสร้าง การสร้างวงจรเรียนรู้ผ่าน feedback แล้วก็การปรับปรุงการวัดผลให้ส่งเสริมการเรียนรู้จริง ๆ ดูเป็นแนวทางที่นำไปพัฒนาต่อยอดได้เลย เพื่อให้นักเรียนไม่ใช่แค่รู้เรื่องผังงาน แต่สามารถใช้และคิดด้วยผังงานได้เก่งขึ้น สรุปแล้วนะครับ จากการที่เราเจาะลึกเอกสารวิเคราะห์การสอนของคุณครูนลินนิพาวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนของการสอนเรื่องผังงาน ที่ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่ดีมาก ตามแผนที่วางไว้ได้คะแนนตั้ง แปดจุดแปดศูนย์ ด้วยนะครับ โดยเฉพาะการใช้ Game Based Learning มาช่วยในการถ่ายทอดความรู้ K และก็สร้างเจตคติที่ดี A ของนักเรียน
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ระหว่างแนวทาง จี บี แอล ที่เน้นโครงสร้าง กับ พี บี แอล ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญหาปลายเปิด และการสืบค้นของผู้เรียนเอง ที่สำคัญคือข้อเสนอแนะที่ได้จากการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสออกแบบ การสร้างวงจร feedback หรือการปรับมุมมองเรื่องการประเมิน ล้วนเป็นแนวทางที่จับต้องได้ แล้วก็น่าจะช่วยพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ ผ่านการออกแบบผังงานให้แข็งแรงยิ่งขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ การวิเคราะห์การสอนที่ลงลึกแบบนี้เนี่ยคงไม่ได้มีประโยชน์แค่กับคุณครูผู้สอนโดยตรงเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นข้อมูลที่มีค่าสำหรับคนทำงานด้านพัฒนาหลักสูตร บุคลากรทางการศึกษา หรือใครก็ตามที่กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะออกแบบการเรียนการสอนยังไง เพื่อจะพัฒนาทักษะที่สำคัญ แต่ก็ซับซ้อนอย่างการคิดเชิงคำนวณ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม ใช่เลยค่ะ และจากข้อเสนอแนะที่เราคุยกันโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเชื่อมโยงผังงานกับการเขียนโค้ด ซึ่งเป็นงานที่ต้องมีการลองผิดลองถูกปรับแก้ไปเรื่อยๆ เนาะรวมถึงประเด็นเรื่องนโยบายการสอบซ่อม การให้คุณค่ากับการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจชวนให้เราขบคิดกันต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ในระบบการศึกษาของเราเนี่ย เราจะออกแบบการประเมินผลยังไง ที่ไม่เพียงแต่วัดผลสัมฤทธิ์ปลายทาง แต่ยังสามารถส่งเสริมแล้วก็ให้คุณค่ากับการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นระหว่างทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญเลยในการเตรียมผู้เรียนให้พร้อมรับมือกับโจทย์ที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องการการปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอในโลกแห่งความเป็นจริง